ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 กรณีที่ว่าเสียชีวิตจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ คลิปวิดีโอชุดนี้จะมาบอกถึงเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา 40 ในกรณีที่เสียชีวิตครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับ วันนี้จะมาบอกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสาระน่ารู้ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ในกรณีที่ว่าเสียชีวิตนะครับ ตามที่ผมได้บอกเบื้องต้นไปแล้วในคลิปวิดีโอชุดก่อนๆนะครับที่ว่าผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 นั้นเป็นใครนั้น ในคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ไม่ขอบอกแล้วนะครับ ก็จะขอเข้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง สิทธิประโยชน์ในกรณีที่ว่าเสียชีวิตนะครับสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ในกรณีที่ว่าเสียชีวิตนั้นนะครับ จะได้รับสิทธิประโยชน์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนทางเลือกที่ 1 ผู้ประกันตนทางเลือกที่ 2 หรือว่าผู้ประกันตนทางเลือกที่ 3 นะครับ ในปัจจุบันนี้สำหรับผู้ประกันตนที่เสียชีวิตนั้นนะครับ ทางสำนักงานประกันสังคมเขาก็ได้เพิ่มวงเงินนะครับ ในการช่วยเหลือแล้วก็ในการมอบเงินในกรณีที่ว่าเสียชีวิตนะครับ จาก 20,000 บาทเป็น 25,000 บาทนะครับซึ่งผู้ที่ว่าจะมีสิทธิได้รับเงินประกันสังคมมาตรา 40 ในกรณีที่ว่าเสียชีวิตนั้นนะครับทายาทโดยธรรมตามกฎหมายนะครับ จะมีสิทธิได้รับมรดกเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้นะครับสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมนะครับ มาตรา 40 ในกรณีที่เสียชีวิตนั้นจะมีเงื่อนไขในการพิจารณาอยู่ 2 กรณีดังต่อไปนี้นะครับ กรณีแรกนะครับ คุณจะต้องจ่ายขออภัยครับคุณจะต้องจ่ายเงินสมทบ 6 เดือน ภายในระยะเวลา 12 เดือนก่อนเสียชีวิตนะครับ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นในกรณีที่ 2 นั่นก็คือกรณีประสบอุบัติเหตุนะครับ คุณจะต้องจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 1 เดือน ภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสาระน่ารู้ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 กรณีที่ว่าเสียชีวิตนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้กระผมก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสาระน่ารู้เกี่ยวกับกฎหมายประกันสังคมในคลิปวิดีโอชุดต่อไป ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับ